สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องพาพี่น้องเฮ็ดข้าวจ้าก็จะมาผัดเนี่ยค่ะผักกันนี่เฮา นี่จ้ะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะเบเกนที่กับผัดแล้วค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา ผัดเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวเราจะมาใส่พริกเฮาพริกกระเทียมโขลกเฮาจ้ะ สิผัดเบเกนก่อนเพราะว่าย่านพริกมันไหม้ วันนี้จะทำสองเมนูจ้ะ เดี๋ยวผัดให้มันหอมก่อนนะคะเนาะเอาจะผักเข้าใส่ปัวเลยค่ะ โอเค ผักเข้าใส่ลงไปเลยค่ะ เปิดไฟแรงเลยเอาปรุงกันค่ะที่นี่ ใส่น้ำมันหอยลงไป ผงรสดีเฮาค่ะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องนี่ค่ะ เราพักยบนะคะตักเสิร์ฟแซ่บจ้ะ เหมือนเรากินผัดคะน้าเลย แต่ไม่ใช่ผัดกวางตุ้งจ้ะพี่น้อง เหมือนเรากินผัดกวางตุ้งเลยจ้ะ เพราะตอนที่มันดิบๆอยู่กินมันจะแห้งเนาะค่ะพอมาผัดแบบนี้กินมันจะบ่มีนะจ๊ะ อร่อยเลยค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆถ้ามันมีเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ อีกหนึ่งเมนูห้ามพลาดจ้ะพี่น้อง แซ่บคือกันค่ะ จ้าหนึ่งเมนูเดี๋ยวเราจะมาลองเมนูผัด ฟันสิงโตไฟแดงกันค่ะ จ้าพี่น้องเขาจะมาผัด ทดลองผัด ไฟแดงผัดฟันสิงโตเฮาค่ะ ตีใส่เครื่องไปแล้วเด้อจ้ะเด้อ เฮาก็สิผัดกันเลยค่ะ ใส่พริกใส่เครื่องปรุงไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะมาซิมกันอีกรอบนึงเนาะ เสร็จแล้วจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวไปซิมกันเลยเนาะ เล็กหน่อยเหี่ยวเข่าแล้วจ้ะ นี่ค่ะ มาจ้ะพี่น้องกินกันค่ะ
Kan for min.
นะ
For min.
ป๊าป๊าโคลาให้เด็กๆ โอ้ยนั่นเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก กินโคลาไหม
Jeg skal se på min.
Oi! Er det påske?
กินนะ
Har jeg påskeeggkylling?
เดี๋ยวซิมกันค่ะ อันนี้อร่อยได้ยอน อันนี้ taste very good this.
Ja, I eat already.
You eat already?
Yeah, put for my salad. This midt i en cow.
อ๋อ
Do like this, you see.
อ๋อ อืม
You can have a little bit sauce also.
อืม Not taste same we look there. <laughs> อืมยามเรากินสดนะคะมันจะมีความเผ็ด ตอนนี้ก็ยังมีความเผ็ดอยู่ แต่มันจะมีกลิ่นแห้งจักหน่อย แต่เอามาผัดแล้วกลิ่นมันจะหายไปจ้ะ เหมือ น
Amanda sa egg.
ผักกวางตุ้ง
Ja. Vil du ha sånn egg?
สลัด
Salat.
สลัดปะปะ
Mm?
Salat.
เป็นหาสลัดปะปะ
Skal du sånn der?
อืม
Mm. Har du salat?
Nei.
Stakkar August, får ikke salat.
เป็นฮาชิลิอิ โม
Den er veldig god.
Mm.
อิโมโลฮันซาฮันโมดราฟอสกูแลนก็กะอกเตซอน
Jeg
Mamma.
det blir
Nei, må bare komme tidsnok.
Jeg hold ned skapet da.
Ja, jeg vet det.
อืมได้มากดลิจิเลย
Ok. Men kanskje pappa skal kjøre meg.
Kan kjøre deg bortover, ja.
อืม แล้ว Kanin Lisa med kanin นะ
For når jeg fer
Hæ?
Lisa med denne kanin
Mm.
ใช่ไหม <laughs> พี่น้อง
Hei, bacon og salat.
For når jeg fer klokka 8, og så når jeg går, da
อันมันโดดนี่ เลี้ยงง่ายคักจ้ะ
Å, så kan din spise salaten. Å, mamma, se.
Ikke leke sånn, vet du.
<laughs> Jo, jeg vet.
Det er gøy.
ซิมมันเลยจ้ะค่ะเป็นยังไงพี่น้องว่าแซ่บอันนี้ว่า taste ได้ไหม
Pappa.
Hæ?
อันนี้เนี่ย taste อร่อยไหม
Not taste it.
Pappa så.
Taste อืม
Altså. Mm.
ว่า taste อร่อยไหม
Mm. Mm.
อืมพี่น้องขอบคุณที่แนะนำเมนูแซ่บๆจ้ะ
Dames Main. Dagfiol.
Pappa, her er der, pappa.
มันหอม นั่นนะคะเนาะ
Oi.
แต่มันจะติดขมนิดเดียวจ้ะแต่ว่าบ่ได้ขมแห้งขมแซ่บจ้ะอืมอร่อยแซ่บทั้งสองเมนูเลยจ้ะแต่ไม่ได้เคยลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งได้จ้ะพี่น้องแซ่บจ้ะ
Hei, mamma.
Norwegian name means <clears throat> flower at daytime,
อืม
but Latin name means smell good evening.
อืม This one, this level ทาง this one.
Ah.
อืม
This one.
Let him taste. Kom.
ดูแต่กุ้งนี่
Nej, jag cut here.
นี่แฮะ
Cut a piece for him. Cut not pet, not pet.
Det smaker også som
โอ้ยอเนี่ย ยังไม่ต้องชอบไปมัดหรอกชอบไปบาลาสลัด <laughs> ต่อมาดู นางฟินแห้งค่ะพี่น้อง ต่อไปแม่จะเฮ็ดปลูกผักไว้ให้มึงง่ายได้ได้เด้อ
Very happy.
ไปไหนล่ะทีนี้ เนาะเดี๋ยวมัด จะพี่น้องตีภาพพี่น้องมาเบิงผักอันทีว่า พี่น้องหลายคนก็ว่ามันเป็นกระเทียมปลาเอ้ยเป็นหอมปลาเนาะจ้ะแต่ว่าตีกับเขาจะว่าเป็นกระเทียมปลาละค่ะเพราะว่ามันมีกลิ่นเป็นกระเทียมไหมจ้ะ บางคนมันก็อาจจะเอิ้นว่ากุยช่ายเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่ค่ะจากตีเบิ่งในหนังสือเนาะค่ะ ตีกะ เพิ่นว่าหนังสือนะคะถ้าแปลเป็นไทยแล้วเนาะเพิ่นว่าไอ้ กระเทียมสนามว่าซั่นนี่ค่ะลักษณะใบมันจะเป็นใบเหมือนใบกระเทียมเลยค่ะ ใบกระเทียมใบแปรๆแบบนี้ค่ะ นี่จ้ะ ใบแปรๆแบบนี้ เดี๋ยวติด เสียมเบิง มันจะออกเป็นกระเทียมผสม กินกุยช่ายน้อยๆจ้ะ อันนี้ใบอ่อนเพิ่นบางคนก็ว่าเป็นใบกุยช่ายป่าเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าตีก็เว้าตามชื่อที่ในหนังสือเพิ่นให้มาเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นกระเทียม กระเทียมสนามว่าซั่นกระเทียมป่ากระเทียมสนามว่าซั่น แล้วก็ กระเทียมซุมนี้นะคะมันจะมีหลายสายพันธุ์แห้งเลยจ้ะ แต่ละประเทศก็สิแตกต่างกันออกไปเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะพอดีตีขุดเอาหัวมันขึ้นมาพี่น้องเบิ่งตีก็เลยเอามาปลูกหลังบ้านนำเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ กลิ่นมันก็จะเป็นกลิ่นกระเทียมผสมกับกุ้ยช่ายจ้ะพี่น้องแต่ก็บ่แม่นกุ้ยช่ายเลยจ้ะ มันสิผสมกันระหว่างกระเทียมกับกุ้ยช่ายเนาะจ้ะไปเห็นกระเทียม ที่ตีปลูกไว้ปีที่แล้วอัน ที่เอาขุดออกบ่หมดจ้ะมันขึ้นเห็นบ่นะ มันกำลังขึ้นเห็นบ่นี่จ้ะ ที่มันไว้ตรงนี้แหละพี่น้อง ปีนี้บ่ได้ปลูกค่ะว่าสิปลูกอยู่แต่ว่าสิปลูกลง กระถางหรือลงอันนี้นะคะบ่ปลูกลงแปลงแล้วจ้ะ ไปค่ะพาพี่น้องเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งกันนะคะเนาะ ตีขอตัวเข้าบ้านก่อนค่ะเริ่มเย็นแล้วจ้ะคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ